ลูกรักทั้งหลาย สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 25 เมษายน 2521 เวลานี้พ่อและคณะลูกบางส่วน อยู่ที่จังหวัดยะลา พักอยู่ที่บ้านคุณหมอบุญยสิทธิ์ และก็คุณละพี เลขากุล เวลาที่ทำการบันทึกเป็นเวลา 9:33 น.สำหรับการบันทึกเสียงวันนี้ก็ต้องอาศัย บารมีของคนอื่นเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นเขตเกินวิสัยที่เราจะพึง ทราบกันได้ ก็ต้องขออัญเชิญท่านผู้มีพระคุณบางท่าน คือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้แก่ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณผู้นี้เป็นท่านเจ้าคุณอะไรก็ทราบกันอยู่แล้ว คือท่านเจ้าคุณขุนช้าง ที่เราเรียกกันว่าขุนช้าง แต่ความจริงเนื้อแท้จริงๆคำว่าขุนช้างเป็นชื่อเจ้าของบ้านเจ้าชาวบ้านเขาเรียกกัน แต่ว่าเนื้อแท้ของท่านจริงๆท่านเป็นพญา ชื่อว่าพญาอะไร พระยาพานุมาตร แต่ความจริงคำว่าพญาพานุมาตรนี่ เห็นจะเป็นชื่อย่อ ท่านบอกว่ายาวเหยียด เป็นตระกูลในการบำรุงช้างรักษาช้างหาช้างเพื่อกองทัพ ต่อไปก็จะต้องอาศัยท่านเจ้าคุณท่านว่ามายังไง พ่อก็จะไม่ขอพูดเป็นการโต้ตอบกันเพราะมันเสียเวลา รับฟังมาท่านว่ายังไงก็ขอว่าไปอย่างนั้น ท่านกล่าวว่าที่ท่านถามผม แล้วก็ถามไม่ยั้ง เรื่องที่คุณจะพูดให้กันทราบมันก็ขาดไป ขอย้อนหลังใหม่ ถึงเรื่องของเจ้าแก้ว เจ้าแก้วนี่เดิมทีปรารถนาพุทธภูมิ คนที่ปรารถนาพุทธภูมิมีความรักคนอื่นมากกว่ารักตัว อาศัยความรักในคนอื่นมากจึงไม่ห่วงตัวเป็นสำคัญ พวกพุทธภูมิต้องขยันในการเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นว่าในฐานะที่ความเป็นคนไทย คำว่าไทยในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่ต้องการจะเป็นทาสของใคร ในแก้วเกิดในกัปนี้ เฉพาะกัปนี้ เกิดมาแล้วเกินกว่า70ครั้ง ที่มีความสำคัญ แต่ได้เกิดที่ไม่มีความหมายหมายความว่างานเล็กเกินไปแต่ว่ามีความสำคัญเกินกว่า30ครั้ง รวมความว่าเฉพาะกับนี้กับเดียวในแก้วก็เกิดตั้ง100ครั้ง นี่เขาขยันเกิด จุดง่ายๆที่จะสังเกตเห็น สมัยที่ไทยย้อนกลับ มาเพื่ออยู่ในถิ่นฐานเดิม แต่ไทยเนี่ยอยู่เป็นหย่อมๆเป็นจุดๆตั้งแต่ พื้นที่เดิมที่พูดกันอยู่เวลานี้ เรื่อยๆขึ้นไปจนกระทั่งถึงเขตประเทศจีน ประเทศแขกประเทศพม่าไทยก็อยู่เต็มไปหมด แต่คำว่าเต็มไปไม่ใช่หมายความว่าเต็มพื้นที่เป็นจุดเป็นหย่อมเล็กหย่อมน้อยปกครองกันเป็นพวก ไม่มีคำว่าเมือง และเป็นว่าเฉพาะในเขตหลังนี้เจ้าแก้วก็เกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช แล้วก็ขุน เมืองมาร สมัยสุโขทัย นี่ก็มาเป็น หลังจากพระขุนเมืองมารสุโขทัยแล้วตอนนั้นมาก็เป็นเจ้าแผน จากเป็นเจ้าแผนแล้วก็เป็นเจ้าเหล็ก จากเป็นเจ้าเหล็กแล้วมันก็ตาย ตายแล้วอาศัยที่เจริญฌานสมาบัติ ดีกำลังใจเข้มแข็ง เวลาจะตายเข้าฌานตายนอนตายแบบสบาย แต่ก็หาว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยที่เป็นเจ้าแผนก็ดีเป็นเจ้าเหล็กก็ดี เจ้าแก้วมันตายอย่างชนิดที่เรียกว่าตายอย่างหมา เอ๊ะแปลก ถามว่าตายอย่างหมามันเป็นยังไงก็บอกว่า ตอนนี้ย้อนต้นกันนิดถามตอบกันหน่อย ที่ว่าตายอย่างหมาก็เพราะว่าเจ้าแก้วมันวางภาระทั้งหมด หลังจากวางดาบแล้ว ก็เป็นผู้ทรงศีลทรงสมาธิทรงวิปัสสนาตามสมควร และหลังจากนั้นเวลาตายก็ตายแบบสงบคือไม่มีคนมากต้องการอยู่ในดินแดนที่สงบ เมื่อดินแดนเมื่อเป็นคนที่เคยมีบริวารมากแต่ตายคนเดียวเรียกว่าคนที่ประคับประคอง 2-3 คนก็เลยเรียกว่าตายอย่างหมา เป็นอาการตายที่ทุกคนรักความสงบชอบ ไม่ต้องการบริษัทบริวารทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเกี่ยวกับสมาธิและวิปัสสนาญาณ มุ่งหาจุดสงบเป็นสำคัญฉะนั้นเวลาที่เขาตายเขาจึงไม่ต้องไปใช้หนี้ในการฆ่าคน ท่านพูดต่อไปนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านถามผมเลยไป ควรจะให้เด็กๆทราบเพื่อเป็นประโยชน์กับการเจริญพระกรรมฐาน นั่นก็คือคนสมัยนั้นเจริญพระกรรมฐานทรงสมาธิกันเป็นปกติ มีการให้ทานมีการทรงศีลเจริญวิปัสสนาญาณด้วยช่วยให้กำลังใจมีความสุข มิเช่นนั้นแล้วกำลังใจจะไม่มีความสุขนอนเมื่อไรหลับเมื่อไรเงียบเมื่อไรคิดอยากจะฆ่าคนที่เป็นข้าศึกอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการระงับอารมณ์ใจชั่วแบบนี้จึงได้หันเข้าหาพระ เขาถือพระเป็นที่พึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากพระ วิชาความรู้ทุกอย่างมาจากพระการรบก็จากพระ เพราะว่าพระโดยมากเป็นนายทหารที่ไปบวช วิชาการปกครองก็มาจากพระวิชาการเศรษฐกิจการคลังทุกอย่างมาจากพระหมด แล้วก็พระสมัยนั้นก็มีคุณมีประโยชน์กับประเทศชาติมาก เป็นปากเป็นเสียงให้แก่รัฐบาล เป็นสื่อกลางติดต่อกับประชาชนคือพุทธศาสนิกที่มีความเคารพ ฉะนั้นการปฏิบัติหรือการปกครองประเทศจึงมีความสะดวกเพราะอาศัยพระเป็นกำลัง พระสมัยนั้นมุ่งความประโยชน์คือความสงบสงัด รักความเป็นอิสรภาพคือความเป็นไทย สอนให้ทุกคนมีปัญญาดี มีความรู้ดี มีความสามารถดีมีความประพฤติดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอปจายนกรรม คือความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ หรือบุคคลผู้มีคุณสร้างสั่งสอนให้รู้จักการนอบน้อม รู้จักการกตัญญูรู้คุณแต่ต่อท่านผู้ใหญ่ มีความเคารพในผู้บังคับบัญชาด้วยเหตุผล นี่ท่านมีจุดจำกัดว่ามีความเคารพในบังคับบัญชาด้วยเหตุผล ถ้าไร้เหตุไร้ผลไร้ระเบียบอันนี้พระก็สอนเหมือนกันห้ามปฏิบัติตาม เลยคนทุกคนก็ปฏิบัติตามคำสั่งของพระเมื่อมาบ้านพ่อแม่ก็สอนแบบเดียวกัน ฉะนั้นความดีของกำลังใจจึงฝังใจในคนสมัยนั้นอยู่ คนสมัยนั้นเป็นคนที่มีจริยาดี ไม่เลวทรามอย่างตำนานที่เขาขับร้องและแต่งขาย <coughs> และอีกจุดหนึ่งที่ท่านไม่ถามผม แต่ผมขอย้อนตอนนี้ ของดีไม่ควรจะผ่านไป นักเจริญสมาธิวิปัสสนาญาณ ถ้าจะใช้ความสามารถทางด้านนี้ไปทำการรบไม่มีผล เพราะว่าฌานญาณสมาบัติขององค์สมเด็จพระทศพล ต้องใช้แต่ในส่วนที่เป็นการสงเคราะห์การเกื้อกูล หวังในความสุข แต่การที่เขาใช้สมาธิเป็นผลในการอยู่ยงคงกระพัน หรือว่าทำทุกอย่างได้ในประโยชน์ในการรบ เขาทำกันแบบนี้ เขาพยายามฝึกหัดการปลุกตัวกัน การปลุกตัวนี่ทำจนกระทั่งไม่ต้องตั้งท่ามาก พอนึกขึ้นมาเมื่อไรมันจะขึ้นทันที อันดับแรกก็จะมีการสั่นสะเทิมก่อน แล้วก็สั่นมากๆถึงจะมีการโดด ถ้าจุดถึงที่สุดของการปลุกตัวสมาธิมีกำลังเต็มที่ เช่นปลุกหัวใจควาย เมื่อเต็มที่แล้วจะมีอาการแสดงเดินสี่ขาเหมือนควาย ลงเฝือเห็นโคลนไม่ได้วิ่งเข้าไปคลุกโคลน ฝึกหัวใจเสือจะแสดงอาการออกเหมือนเสือ แต่ฝึกหัวใจราชสีห์จะแสดงเหมือนราชสีห์ ปลุกหัวใจหมูจะแสดงเหมือนหมูถ้าปลุกหัวใจหมา จะมีท่าทางเหมือนหมาโดยมากเขาจะเอาจิตไปจับหมาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้ามันเชื่ออะไรอาการของมันเป็นยังไงไม่ต้องพูด คิดว่าเราจะปลุกหัวใจหมาจริยาเป็นไปตามนี้ พอปลุกหัวใจหมาแล้วเจ้าหมาตัวนั้นมันแสดงยังไงเจ้านี่ทำได้หมด ด้วยการปลุกหัวใจหมาต้องลำบากหน่อย เพราะว่าเจ้าหมานี่มันชอบเยี่ยว ดังนั้นพอปลุกหัวใจหมาเสร็จคนที่ปลุกขึ้นแล้วก็จะอยากจะแก้ผ้าออก ถ้าใครเข้าไปขัดขืนมันมันก็จะไล่กัดมันจะเห่ามันจะกันโชคแบบหมา แล้วไปถึงจุดไหนเมื่อวิ่งไปสี่ขามันจะเยี่ยวเป็นระยะระยะ เวลาขากลับมามันจะสูดกลิ่น นี่เขาทำกันถึงขนาดนี้จึงมีประโยชน์ในการใช้ในการคงกระพันชาตรีเวลารบ และส่วนที่ประโยชน์ในการปลุกตัว ทุกคนถ้าปลุกจนชิน และการปลุกตัวที่มันจะขึ้นนั่นก็คือตัวสมาธิ แต่ถ้าว่าเราไปใช้กันในส่วนของด้านอกุศลมาก ในเวลาที่จะนำกำลังใจมาใช้ในด้านกุศลก็มีผลหนัก จับสมาธิขึ้นได้ฉับพลันฌานสมาบัติทรงตัว ฉะนั้นเรื่องนี้ท่านไม่ถามผมนี่ ก็ผมก็เลยพูดเลยมา เมื่อถามแล้วเมื่อมาพูดกันคราวนี้คิดว่าท่านไม่ถามผมก็พูด อันนี้เป็นวาทะของท่านผู้ใหญ่คือท่านเจ้าคุณภานุมาตร เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์น่าก็ควรจะถาม เมื่อท่านไม่ถามผมก็จะต้องบอกท่านเพื่อเป็นประโยชน์ของบรรดาลูกหลานทั้งหลาย เพราะลูกหลานทั้งหลายนี่รู้สึกว่าเธอเป็นคนดีมาก ติดตามท่านมามาก ท่านในคนเขาเขียนชื่อมาเป็นแถว อยากจะรู้ว่าใครเปิดอะไรเป็นอะไรกันบ้างนี่ไม่ต้องเปิดตำราผมไม่บอกหรอก ถ้ามานั่งไล่บอกกันแต่ละคราวละคราวบอกแต่ละคนนับเกิดมาแล้วเป็นแสนแสนชาติ ที่ผมรู้ก็ในฐานะที่เวลานี้ผมไม่มีขันธ์ห้า มีสมาภาวะเป็นทิพย์สมาธิกายที่เรียกกันว่ากายทิพย์ ความเป็นทิพย์ของกาย ความเป็นทิพย์ของจิตสามารถจะรู้อะไรได้ทุกอย่างกี่ชาติกี่ภพก็ได้ เว้นไว้แต่ธรรมะบางส่วนที่มีกำลังสูงขึ้นไปนี่ไม่สามารถจะแก้ไขตนเองได้ก็ต้องถามพระ ขอบอกแก่ท่านตรงๆ ว่าบรรดาลูกหลานทั้งหลายที่ติดตามท่านมาปัตตานีนี่ และก็ลูกสาวหลานชาย ที่อยู่ที่ปัตตานีนี่ก็เหมือนกัน ถ้าจะถามว่าติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ต้องขอตอบว่า ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด จะต้องใช้เวลาถอยหลังจากนี้ไปถึง16อสงไขยกับแสนกัป ติดตามกันมาเริ่มตั้งแต่ตั้งระยะดี แต่ก็มีส่วนมากในจำนวนนี้ติดตามมาก่อนนั้นที่ยังไม่เริ่มทำการดีคือไม่เริ่มปรารถนาพุทธภูมิ ในสมัยโน้นเขาก็มีเมืองใหญ่อย่างนี้ ถอยหลังไป16อสงไขยกับแสนกัป ก็มีพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นในกาลนั้น ทุกคนมีความเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีอายุมาก อายุของคนในสมัยนั้นถึง 80,000 ปี ฉะนั้นลูกหลานบริวารของท่านจึงมาก เพราะคนอายุนานนานเทวดาก็ดีพรหมก็ดี สัตว์เดรัจฉานอสุรกายสัตว์นรกที่มาเกิดนี้ก็เกิดกันมาก และเมื่อมารวมตัวกันมากเห็นความดีของพระพุทธเจ้าก็มีความเลื่อมใส ท่านเข้าไปปรารถนาพุทธภูมิ บรรดาคณะของท่านทั้งหมดที่เป็นลูกบ้างหลานบ้างที่มาติดต่อกับเวลานี้ไม่ใช่ใคร เหลืออยู่เวลานี้ก็ลูกกับหลานบางคนก็เป็นลูกมาแล้วก็มาเป็นหลานเป็นหลานแล้วก็ไปเป็นลูก กลับกันไปกลับกันมาอยู่อย่างนี้แต่ละชาติ วกวนกันไปวกวนกันมาทุกคนก็ตั้งใจตั้งปรารถนาว่าเมื่อท่านสำเร็จพระโพธิญาณเพียงใด เมื่อใดเขาทั้งหลายเหล่านั้นขอ ร่วมสำเร็จด้วยขอเป็นสาวก ได้ความจริงมีเป็นจำนวนมากเขาควรจะได้อรหัตผลไปนานแล้ว แต่ว่าเจ้าแก้วมันเป็นคนถ่วงเวลาเขา เจ้าแก้วไม่ใช่ท่านนะ เจ้าแก้วเนี่ยมันไม่ใช่ท่าน ผมพูดถึงท่านเมื่อกี้นี้แล้วไปพูดถึงเจ้าแก้ว มันเป็นคนถ่วงเวลาเพราะเจ้าแก้วมันเป็นคนชาตินิยม จะเกิดกี่ชาติกี่ชาติมันก็ชาตินิยมอยู่อย่างนั้น ถ้าพูดถึงอธิปไตย <coughs> มันก็เป็นอัตตาธิปไตยอยู่ตลอดเวลา คำว่าอัตตาธิปไตยถือตนเป็นใหญ่ คำว่าตนเป็นใหญ่ในที่นี้ก็ถือว่าถ้าสิ่งใดก็ดีเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของมวลสู่มวลชน ที่นับเนื่องถึงการร่วมชาติร่วมศาสนาร่วมเผ่าพันธุ์ <coughs> มันจะถือว่าต้องเอากำลังกายของมันกำลังใจของมันชีวิตและเลือดเนื้อของมัน เข้าไปเป็นประกันต้องการให้คนทุกคนมีความสุข ถ้าใครจะมาคัดค้านเจ้าแก้วกลัวว่าเจ้าแก้วมันจะตาย เวลาที่มันแจกจ่ายทรัพย์สินกลัวว่าเจ้าแก้วมันจะอดอย่าไปหวังเลย มันไม่ฟังใครหรอก มันถือว่ามันมีความสำคัญกว่าใครทั้งหมด เรื่องอดเรื่องกินกินมีกินมากกินน้อยก็ตามมันถือว่ามันเป็นเรื่องของมัน เรื่องการจะป้องกันสรรพอันตรายก็ของชาติก็ดีของมวลชนหมู่เดียวกันก็ดี เจ้าแก้วมันถืออัตตาธิปไตยเป็นสำคัญคือว่าถือว่าตัวเป็นใหญ่ ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วใครจะมาห้ามมันเลยห้ามไม่ได้เจ้านี่ นิสัยมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเวลาที่มันเป็นพระยาการบุรี หรือเจ้าพระยาการบุรีศรีสุนทรอะไรพวกนั้น ชื่อมันยาวเหยียด เวลานั้นถ้าความร่ำรวยของมันจริงๆแล้วถ้าจะรวยกันมันก็รวยกว่าผม แต่ถ้าว่าที่เงินที่มันสะสมไม่มีน้อยก็เพราะว่ามันแจกเขามาก ถ้ากล่าวโดยปริมาณจริงๆแล้วมันรวยกว่าผมมาก นี่เขาบอกว่าขุนแผนจน ขุนแผนจะรู้สึกว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ในตนจนจริง แต่เงินที่เข้ามาถึงหามือขุนแผนแต่ความจริงคำว่าขุนแผนนี่ไม่มีในทำเนียบของราชการชาวบ้านเขาตั้ง ขุนแผนก็ดีขุนช้างก็ดีชาวบ้านตั้งที่เรียกว่าขุนช้างก็เพราะว่าเผ่าพันธุ์ เป็นคนหาช้างให้แก่กองทัพ รักษาช้างฝึกฝนช้างเพื่อการรบ เขาจึงเรียกคนเผ่านี้ว่าเผ่าขุนช้าง สำหรับขุนแผนก็เหมือนกันที่เรียกกันว่าขุนแผนเพราะมันเป็นคนออกแบบออกแผนจู้จี้จุกจิก เห็นอะไรไม่ดีก็จัดสรร กราบถวายบังคมทูลสมเด็จพระวรรณสาร พระองค์ก็เห็นด้วยทุกประการ อาศัยที่มันเป็นคนวางแผนชอบเปลี่ยนชอบแปลงชอบจัดระบบ ให้สมดุลอยู่เสมอ ชาวบ้านจึงเรียกมันว่าขุนแผน แต่ไม่ใช่ขุนวางมาดวางแผนเตะท่า ใหญ่กว่าคนนั้นคนนี้ ความจริงมันไปที่ไหนไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นขุนนาง มันชอบคลุกคลีตีโมงกับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา ทำเป็นกันเองอยู่เสมอเอาละตอนนี้ ที่พูดกันมาก็เพื่อจะเตือนลูกเตือนหลาน ท่านพูดไปตามเสียงผมพูด ว่าลูกหลานถ้าจะเจริญพระกรรมฐานให้มีผล ถ้ามีกำลังจริงๆเวลายามว่างก็หมั่นปลุกตนปลุกตัว ให้มันขึ้นตามลำดับนั่นก็คือเป็นการมาหัดฝึกสมาธิ ที่เป็นการดึงกำลังใจให้เป็นสมาธิได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะการปลุกตัวนี้เป็นกิริยาคล้ายทำเล่นๆแต่ว่าผลจริงๆคือกำลังสมาธิจะตั้งมั่น การฝึกทิพยคุยานก็ดี การฝึกทางด้านฤทธิ์ก็ดีเช่นมโนมยิทธิหรืออภิญญา ถ้าฝึกตนได้ดีแล้วจะฝึกด้านนี้เป็นได้ง่ายๆเป็นของง่ายแล้วก็แจ่มใสรวดเร็ว นี่ท่านถามว่ามาอีกแล้ว ว่าเวลาการรบเขาใช้โอกาสในการฝึกตัวโดยใช้สมาธิที่เรียกกันว่าไม่ใช่สัมมาสมาธิ ดูการเคลื่อนไหวของข้าศึกบ้างหรือเปล่า ท่านเจ้าคุณตอบมาบอกว่าเขาใช้สมาธิเหมือนกันแต่ว่าใช้สมาธิเห็นผี หรือว่าใช้สมาธิเรียกผี ก็หมายความว่าเวลาจะปลุกตัวนี่เขาใช้เวลาปลุกตัวเหมือนกันที่เล่นหยาบๆที่ละเอียดอย่างเจ้าแผนหรือเจ้าแก้วนี่มันใช้ผีตรงๆมันเรียกวิญญาณของใครคนหนึ่งคนหนึ่งมาที่พอมันจะใช้ได้ มันก็ส่งไปดูลาดเลาของข้าศึกทั้งแนวหน้าและแนวหลัง และแนวหนุน ตลอดจนกระทั่งกองเสบียงจะเคลื่อนจะไหวไปเวลาไหนมันทราบจากผีตลอดเวลา เจ้านี่มันเก่ง อ๋อที่ถามว่าแล้วก็เจ้าคุณเก่งไหม เพราะว่าถ้าเรื่องนี้เจ้าคุณก็ต้องเก่งเหมือนกันการบังคับช้างการจับช้างการควบคุมช้าง เขาก็ต้องใช้หลักวิชาควบคุมเหมือนกันไม่อย่างนั้นมันลำบาก ถ้าใช้หลักวิชาคือการปลุกตัวก็มันจิตมันเข้มแข็งเมื่อจิตมันเข้มแข็งกว่าสัตว์สัตว์มันก็ยอมแพ้ จะบังคับยังไงมันก็ได้ที่ถามมาว่าการปลุกตัว จะได้รู้กำลังของข้าศึกการเคลื่อนไหวของข้าศึกใช้วิชาอะไรปลุก <coughs> ท่านเจ้าคุณตอบมาบอกว่าการปลุกตัวนี้ เขาก็จะต้องใช้กำลังปลุกตัวด้วยกำลังของใครคนใดคนหนึ่ง ที่เรามือพึงมีความชอบใจ เช่นในสมัยนั้นเขานิยม พระสยามเทวาธิราชแต่ความจริงสมัยนั้นเขาเรียกไม่เรียกว่าพระสยามเทวาธิราช อย่างว่าในสมัยพระพันวษานี้ เขานิยมปลุกคือเชิญวิญญาณของพระเจ้าอู่ทองบ้าง เชิญวิญญาณของพ่อขุนศรีอินทราทิตบ้าง เชิญวิญญาณของพ่อขุนผาเมืองบ้าง เชิญวิญญาณของพระเจ้ารามคำแหงบ้างอย่างนี้เป็นต้น เมื่อนึกถึงท่านแล้วก็ปลุกตน ท่านถามเลย ว่าหัวใจที่ปลุก จะให้ท่านโบนี้ใช้กำลังจิตของท่านมา สู่ในตนแล้วก็บอกใช้คาถาว่ายังไง คาถาที่ใช้นี่เขาเรียกว่าสุนัขตัง สุนัขตังนี่ถ้าแปลตามภาษาบาลีแปลว่าฤกษ์ดี เมื่อเชิญคนดีมาก็ใช้คาถาอย่างนี้แต่ว่าเวลาปลุกอย่าไปแปลนะ นึกไว้ว่าสุนัขตังสุนัขตังสุนัขตังอันดับแรกก็ตั้งใจเชิญ ท่านทั้งหลายเหล่านี้มาสู่ตนให้วิญญาณของท่านมาสวมตน แล้วก็ภาวนาเมื่อภาวนาไปจิตทรงสมาธิดีมีพอจะรับได้ กำลังวิญญาณของท่านก็จะมาสวมกายแล้วก็จะบอกความประสงค์ทุกอย่าง ที่ต้องการพร้อมกับการแนะนำ ที่ท่านถามว่ามีอาการคล้ายกับเชิญทรงใช่ไหม ท่านเจ้าคุณบอกว่ามันคล้ายกับทรง แต่ไม่จะทรงคือเอาเชิญมาพูดกันเลยไม่จะมาทรงกัน ถ้าจะพูดว่าทรงก็คล้ายทรงแต่ว่ามีอาการผิดกันอยู่หน่อยหนึ่ง เมื่อปลุกตัวโดยเชิญใช้ศัพท์สุนัขตังตั้งใจถึงท่านผู้ใดผู้หนึ่งท่านจะมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะ กิจถ้าที่เราคิดไว้ถ้ามีการบกพร่องท่านก็จะแนะนำเมื่อแนะนำเสร็จก็จะบอกระยะเวลาการเข้าโจมตีการริดรอนกำลังของข้าศึก และก็จะบอกผลจะบอกบุคคลที่มีความเคราะห์ร้าย ว่ากำลังของเราเข้าไปคำนี้จะตายสักกี่คน ที่จะตายก็เพราะว่าคนทั้งหลายเหล่านั้น เป็นคนหมดอายุขัยจริงๆไม่มีโอกาสที่จะช่วยได้ บางคราวถ้าว่ากันบอกว่ากันไอ้คนที่มันจะตายเพราะเหตุนี้อย่าให้เข้าไปทำการรบ เอาไว้เป็นกองส่งเสบียงรักษากำลังตอนหลังบ้าง และในที่สุดคนนั้นก็จะต้องตายแต่ว่าตายในเหตุอื่น บางทีถูกมีดบาดนิดหนึ่งเป็นบาดทะยักตาย แต่ว่าไม่เป็นการเสียกำลังใจแก่กำลังทหารทั้งหลาย ความจริงนี่ผมมีเรื่องจะพูดกับท่านมากนะนี่เป็นเท่าคุณท่านว่ามา แต่ว่าท่านถามตอนนี้เลี้ยวเข้ามาก็ต้องพูดให้เป็นประโยชน์ อย่าลืมบอกลูกบอกหลานมัน ว่าลูกหลานในเวลานี้มันอยากจะเล่นฤทธิ์เล่นเดช อยากจะได้ไปไหนแต่มาไหนได้ถ้าอยากได้อย่างนั้นให้ฝึกกับให้พยายามปลุกตัวไว้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไปไม่ได้ กำลังสมาธิก็จะทรงตัวมีความเข้มแข็ง มันเป็นประโยชน์กับคนพวกนี้มาก บรรดาลูกรักทั้งหลาย มองดูเทปเห็นว่าจะหมด เวลามันผ่านไป28นาที เป็นว่าสมควรกับเวลาแล้วสำหรับเทปหน้านี้ก็ต้องขอหยุดก่อน ขอความปรารถนาสมหวังด้วยประการทั้งปวงที่ท่านเจ้าคุณพานุมาตรแนะนำมา จงมีแก่บรรดาลูกรักทั้งหลายโดยทั่วหน้าสวัสดี